สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้กลุ่มของพวกเราจะออกมานำเสนอนิติกรรมสัญญาการให้แลกเปลี่ยนซื้อขายค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวณัฐญา เก้วมณีรหัสนักศึกษา หกหกหนึ่ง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 หกศูนย์หนึ่งเก้า ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวภัทธิราจันทร์ส่องแสงรหัสศูนย์สองสี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนนทิดา วงศ์ใน รหัส ศูนย์สองหก ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวแพรสมพงษ์รหัสศูนย์สองแปดค่ะ
นิติกรรม คือการกระทำของบุคคลชอบด้วยกฎหมายและมุ่งต่อผลในกฎหมายที่จะเกิดขึ้นเพื่อการก่อสิทธิ เปลี่ยนแปลงสิทธิ โอนสิทธิ สงวนสิทธิ และระงับซึ่งสิทธิ สัญญา คือ นิติกรรมชนิดหนึ่ง แต่เป็นนิติกรรมที่มีบุคคลสองฝ่ายหรือมากกว่ามาตกลงกันโดยแสดงเจตนา เสนอและสนองตรงกัน ซึ่งจะก่อให้เกิดสัญญาขึ้น สัญญาย่อมก่อให้เกิดหนี้ เกิดความผูกพันระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้ โดยเจ้าหนี้มีสิทธิเรียกร้องให้ลูกหนี้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย สัญญาการให้ สัญญาให้ตามด้วยประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ซึ่งคือสัญสัญญาที่บุคคลหนึ่งเรียกว่าให้โอนทรัพย์สินของตนให้โดยเสน่หาแก่บุคคลอีกคนหนึ่ง เรียกว่าผู้รับ ซึ่งผู้รับยอมรับเอาทรัพย์สินนั้นไว้ สัญญาการให้จึงไม่ใช่สัญญาต่างตอบแทน เพราะผู้รับไม่ต้องทำหน้าที่อะไรตอบแทน นอกจากรับเอาแต่ประโยชน์จากผู้ให้แต่ฝ่ายเดียวเท่านั้น จุดสำคัญของสัญญาให้คือ ผู้รับต้องยอมรับเอาทรัพย์สินที่ให้ด้วยนั้น หมายความว่าการให้ทรัพย์สินกันการให้ทรัพย์สินกับผู้รับสามารถเลือกที่จะยอมรับหรือปฏิเสธการให้ได้ ถ้าผู้รับเลือกที่จะยอมรับสัญญาให้ก็เกิด แต่ถ้าผู้รับเลือกที่จะปฏิเสธสัญญาให้ก็จะไม่เกิดขึ้น ลักษณะสำคัญของสัญญาให้ หนึ่ง สัญญาให้มีคู่สัญญาสองฝ่าย คือ ผู้ให้และผู้รับ ผู้ให้โอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินของตนให้แก่ผู้รับ โดยไม่มีค่าตอบแทน ผู้รับได้รับโอนทรัพย์สินจากผู้ให้โดยไม่มีค่าตอบแทน สอง วัตถุแห่งสัญญาให้ คือ ทรัพย์สิน หมายถึง วัตถุที่มีรูปร่าง สังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ และวัตถุที่ไม่มีรูปร่าง ซึ่งอาจมีราคาและถือเอาได้ นอกจากนี้การให้นั้นจะทำด้วยการปลดหนี้ให้แก่ผู้รับ หรือด้วยการชำระหนี้ซึ่งผู้รับค้างชำระอยู่ก็ได้ สาม ผู้ให้ต้องเป็นเจ้าของทรัพย์สินที่ให้เพราะสัญญาให้ คือการโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินให้แก่ผู้รับ สี่ ผู้รับยอมรับเอาทรัพย์สินที่ให้นั้น ห้า สัญญาให้ไม่ใช่สัญญาต่างตอบแทน ผู้รับไม่มีหน้าที่ต้องตอบแทนสิ่งใดให้แก่ผู้ให้ หก ความสมบูรณ์ของสัญญาให้ขึ้นอยู่กับประเภททรัพย์สินที่ให้ดังนี้ สังหาริมทรัพย์ การให้จะสมบูรณ์เมื่อส่งมอบทรัพย์สินให้แก่ผู้รับ อสังหาริมทรัพย์ หรือสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษ ซึ่งถ้าซื้อขายกันต้องทำสัญญาเป็นหนังสือ และจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ การให้จะสมบูรณ์เมื่อได้ทำสัญญาเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ สิทธิอันมีหนังสือตราสารเป็นสำคัญ การให้จะสมบูรณ์เมื่อผู้ให้ส่งมอบตราสารให้แก่ผู้รับ และผู้ให้มีหนังสือบอกกล่าวแก่ลูกหนี้แห่งสิทธินั้น สัญญาแลกเปลี่ยน หมายถึงสัญญาประเภทหนึ่ง ที่คู่สัญญาต่างก็ต้องโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินของตนให้ให้แก่กัน ตาม ปปพมาตรา ห้าหนึ่งแปด บัญญัติไว้ว่า อันสัญญาแลกเปลี่ยนนั้นคือสัญญาซึ่งคู่กรณีต่างโอนกรรมสิทธิ์แห่งสิทธิ์ให้แก่กันและกัน
แบบของสัญญาแลกเปลี่ยน เนื่องจากกฎหมายได้บัญญัติในลักษณะซื้อขายมาใช้กับการแลกเปลี่ยนด้วย ดังนั้นการแลกเปลี่ยนอสังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษที่บัญญัติไว้ใน เอ่อ ปปพมาตรา สี่ห้าเก้า จึงต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อเจ้าหน้าที่พนักงาน มิฉะนั้นการแลกเปลี่ยนนั้นจะเป็นโมฆะ การแลกเปลี่ยนที่มีการเพิ่มเงิน การแลกเปลี่ยนทรัพย์สินบางกรณีอาจมีราคาไม่เท่ากัน ดังนั้นฝ่ายเจ้าของทรัพย์สินที่มีราคาน้อยกว่าก็ต้องเพิ่มเงินให้แก่เจ้าของทรัพย์สินที่มีราคามากกว่า ดัง ปปพมาตรา ห้าสองศูนย์ บัญญัติไว้ว่า ถ้าคู่สัญญาฝ่ายหนึ่งในสัญญาแลกเปลี่ยนตกลงจะโอนเงินเพิ่มเข้ากับ ทรัพย์สินสิ่งอื่นให้แก่อีกฝ่ายหนึ่งไซร้ บททั้งหลายอันว่าด้วยราคาในลักษณะซื้อขายนั้นให้ใช้ถึงเงินเช่นว่านั้นด้วย สัญญาซื้อขาย สัญญาซื้อขายตามมาตราที่ สี่ร้อยห้าสิบสาม คือสัญญาที่ผู้โอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินให้แก่ผู้ซื้อและผู้ซื้อตกลงว่าใช้ตกลงจะใช้ราคาทรัพย์สินนั้นให้แก่ผู้ขาย การโอนกรรมสิทธิ์หมายถึง การโอนความเป็นเจ้าของในทรัพย์สินที่ซื้อขายนั้นไปให้แก่ผู้ซื้อ เมื่อผู้ซื้อได้เป็นเจ้าของก็สามารถที่จะได้รับประโยชน์หรือจะขายต่อไปอย่างไรก็ได้ ราคาทรัพย์สินจะชำระเมื่อเมื่อไหร่นั้น เป็นเรื่องที่ผู้ซื้อผู้ขายจะต้องตกลงกัน ถ้าตกลงกันให้ชำระราคาทันทีก็ต้องเป็นการซื้อขายเงินสด ถ้าตกลงกันชำระราคาภายหลังในเวลาใดเวลาหนึ่งเพียงแค่ครั้งเดียวตามที่ตกลงกันไว้ เป็นการซื้อขายเงินเชื่อ แต่ถ้าตกลงผ่อนชำระให้กันเป็นครั้งคราวก็เป็นการซื้อขายเงินผ่อน สัญญาซื้อขายบุคคล บุคคลผู้ขาย หนึ่ง ต้องเป็นบุคคลที่มีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้น สอง บุคคลอื่นซึ่งมีอำนาจตามกฎหมายที่จะขายทรัพย์สินนั้นได้ เช่น ผู้จัดการมรดกนำทรัพย์สินมรดกมาขาย ทรัพย์สินที่จะขายได้โดยปกติได้แก่ทรัพย์สินทุกชนิดที่มีราคาและสามารถโอนให้แก่กันได้ เช่น ที่ดิน อาคาร บ้านเรือน เครื่องใช้ไฟฟ้า รถยนต์ ทรัพย์สินที่ไม่อาจซื้อขายได้เรียกว่าทรัพย์สินนอกพาณิชย์ เช่น ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ที่ธรณีสงฆ์ การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์หรืออสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษ ต้องตกลงกันเป็นลายลักษณ์อักษร หรือมีการวางมัดจำ หรือมีการชำระหนี้บางส่วนไว้ล่วงหน้า หากมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ปฏิบัติตามสัญญา ย่อมฟ้องร้องให้ปฏิบัติตามสัญญารวมทั้งเรียกค่าเสียหายจากฝ่ายที่ผิดสัญญาได้ค่ะ นิ่งไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
ได้ยินยัง
ได้ยินแล้ว
โอเคสัญญาซื้อขายอายุความในการฟ้องร้องเมื่อผู้ขายปฏิบัติการชำระหนี้หรือปฏิบัติหน้าที่ตามสัญญาซื้อขายไม่ถูกต้องผู้ซื้อมีสิทธิที่จะฟ้องร้องต่อศาลภายในอายุความตามกรณีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ในกรณีที่ผู้ขายส่งมอบทรัพย์สินให้มากเกินไปหรือน้อยเกินไปกว่าที่ได้ตกลงกันในสัญญาผู้ซื้อจะต้องฟ้องร้องภายในหนึ่งปีนับ ตั้งแต่เวลาส่งมอบทรัพย์สิน สอง ในกรณีที่ผู้ขายส่งมอบทรัพย์สินที่ชำรุดบกพร่อง ผู้ซื้อต้องฟ้องร้องภายในหนึ่งปีนับแต่เวลาพบเห็นความชำรุดนั้น สาม ในกรณีที่มีการรอนสิทธิ ผู้ซื้อต้องฟ้องร้องภายในสามเดือนนับแต่คำพิพากษาเดิมถึงที่สุด หรือนับตั้งแต่วันที่มีข้อตกลงยอมความกันหรือวันที่ยอมตามบุคคลภายนอก ลักษณะการซื้อขาย ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สี่ห้าสาม บัญญัติไว้ว่า อันว่าซื้อขายนั้น คือสัญญาซึ่งบุคคลฝ่ายหนึ่งเรียกว่าผู้ขาย โอนกรรมสิทธิ์แห่งทรัพย์สินให้แก่บุคคลอีกฝ่ายหนึ่งเรียกว่าผู้ซื้อ และผู้ซื้อตกลงว่าจะใช้ราคาทรัพย์สินนั้นให้แก่ผู้ขาย หนึ่ง เป็นนิติกรรมสองฝ่ายและเป็นสัญญาต่างตอบแทน หมายความว่ามีฝ่ายผู้ซื้อกับฝ่ายผู้ขาย แต่ละฝ่ายจะมีกี่คนก็ได้ และเป็นสัญญาต่างตอบแทนโดยต่างฝ่ายได้รับประโยชน์ตอบแทนซึ่งกันและกัน หรือทั้งสองฝ่ายมีหน้าที่ หนี้ตอบแทนซึ่งกันและกัน สอง เป็นสัญญาที่ผู้ขายโอนกรรมสิทธิ์ ให้ทรัพย์สินแก่ผู้ซื้อ หมายความว่าการโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินให้แก่ผู้ซื้อเป็นสาระสำคัญหลักของสัญญาซื้อขาย การโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้น ย่อมโอนไปยังผู้ซื้อทันทีเมื่อทำสัญญากันเสร็จสิ้น แม้ผู้ซื้อยังไม่ได้ชำระราคาหรือแม้แต่ทรัพย์สินนั้นยังไม่ได้ส่งมอบแก่ผู้ซื้อก็ตาม สาม ผู้ซื้อตกลงจะใช้ราคาให้แก่ผู้ขาย หมายความว่าสัญญาซื้อขายจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อผู้ซื้อตกลงว่าจะใช้ราคาทรัพย์สินให้แก่ผู้ขาย แม้ว่าราคาทรัพย์สินนั้นยังไม่ได้ชำระก็ตาม ประเภทของสัญญาซื้อขาย หนึ่ง สัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาดหรือสัญญาซื้อขายสำเร็จสมบูรณ์ หมายถึงสัญญาที่คู่สัญญาแสดงเจตนากัน เสร็จสิ้นในทุกเรื่องแล้ว และคู่สัญญาตกลงกันว่าไม่ต้องมีการทำอะไรเพิ่มเติม สอง สัญญาซื้อขายมีเงื่อนเวลา หมายถึงสัญญาซื้อขายเสร็จเด็ดขาด ซึ่งคู่สัญญายังไม่อาจทวงถามให้อีกฝ่ายหนึ่งปฏิบัติตามสัญญาได้ จนกว่าจะถึงเวลาตามเงื่อนเวลาที่กำหนดไว้ สาม สัญญาจะซื้อจะขาย หมายถึงสัญญาซื้อขายที่กรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินยังไม่โอนไปยังผู้ซื้อทันที ในขณะที่ตกลงทำสัญญาซื้อขาย หากจำเป็นต้องทำแบบพิธีอื่นๆ เช่น สัญญาซื้อขายอสังหาริมทรัพย์หรือสัญญาซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษ ซึ่งต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ สี่ สัญญาซื้อขายมีเงื่อนไขตามปปพมาตรา สี่ห้าเก้า บัญญัติไว้ว่า ถ้าสัญญาซื้อขายมีเงื่อนไขหรือเงื่อนไขเวลาบังคับไว้ ท่านวางกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินยังไม่โอนไปจนกว่าการจะได้เป็นไปตามเงื่อนไขหรือถึงกำหนดเงื่อนเวลานั้น ดังนั้นสัญญาซื้อขายมีเงื่อนไขหมายถึงสัญญาซื้อขายซึ่งมีเจ้าหน้า มีเงื่อนไขหรือเงื่อนเวลาบังคับไว้ ซึ่งกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินตามสัญญาซื้อขายจะเป็นไปตามเงื่อนไขหรือไม่ กำหนดเงื่อนเวลา
ห้า คำมั่นจะซื้อจะขาย ผู้ให้คำมั่นเป็นผู้ต้องผูกพันในคำมั่นนั้นเพียงฝ่ายเดียว และยังไม่มีผลเป็นคำเป็นสัญญาซื้อขาย จนกว่าผู้ได้รับคำมั่นนั้น ได้บอกกล่าวความจำนงต่อผู้ให้คำมั่นว่าจะทำการซื้อขายด้วย และถ้าผู้ให้คำมั่นไม่ได้กำหนดเวลาในใน ให้ผู้ตอบรับคำมั่นบอกกล่าวตอบรับ ผู้ให้คำมั่นจะกำหนดเวลาพอควร เพื่อให้ผู้รับคำมั่นตอบมา เป็นการแน่นอนว่าจะทำการซื้อขายให้เสร็จสิ้นหรือไม่ภายในเวลาที่กำหนดนั้นก็ได้ ถ้าผู้รับคำมั่นไม่บอกกล่าวตอบกลับมาภายในเวลาที่กำหนด คำมั่นจะซื้อจะขายนั้นก็ไม่มีผลผูกพัน ต่อไปนะคะ หลักเกณฑ์ในการทำสัญญาซื้อขาย หนึ่ง ต้องมีบุคคล คือตัวผู้ซื้อและตัวผู้ขาย ซึ่งทั้งสองคนนั้นจะต้องมีความคิด มีสติปัญญาที่จะตัดสินใจในการทำสัญญาได้เอง ซึ่งก็คือต้องผู้ที่มี มีอายุบรรลุนิติภาวะ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ สอง ผู้ซื้อและผู้ขายต้องมีเป้าหมายในการทำสัญญาซื้อขาย คือผู้ซื้อมีเป้าหมายที่จะได้กรรมสิทธิ์หรือความเป็นเจ้าของ ส่วนผู้ขายก็มีเป้าหมายที่จะได้เงินหรือราคาทรัพย์สิน และเป้าหมายของทั้งสองนั้นจะไม่มีกฎหมายห้ามขัดขวางต่อความสงบเรียบร้อย และมีศีลศีลธรรมอันดีของประชาชน และต้องเป็นเป้าหมายที่อาจเกิดขึ้นได้ด้วย สามนะคะ สาม ผู้ขายต้องโอนกรรมสิทธิ์ให้กับผู้ซื้อ สาม ทันที สาม ผู้ขายต้องโอนกรรมสิทธิ์ให้กับผู้ซื้อ โดยการโดยการโอนกรรมสิทธิ์ตัวกรรมสิทธิ์นั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีตัวตน แต่เป็นสิ่งที่กฎหมายสมมุติขึ้นมา การโอน การโอนกรรมสิทธิ์จึงอาจจะเกิดขึ้นแม้ว่าผู้ซื้อจะยังไม่ได้รับมอบทรัพย์ไว้ใช้สอยหรือไปไว้ในความครอบครองก็ตาม สี่ ผู้ซื้อต้องตกลงว่าจะชำระราคาสินทรัพย์สินนั้นให้กับผู้ขาย ในกรณีนี้เพียงแต่ตกลงว่าจะชำระก็พอ ยังไม่จำเป็นต้องมีการชำระกันจริงๆก็ได้ ห้า ผู้ซื้อต้องเป็น ต้องมีความต้องการที่จะซื้อและผู้ขาย มีความต้องการที่จะขายทรัพย์สินนั้นจริงๆ โดยทั้งสองฝ่ายได้แสดงความต้องการของตนให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับรู้ด้วย ต่อไปนะคะ สาระสำคัญของสัญญาซื้อขาย หนึ่ง มีคู่สัญญาสองฝ่าย คือผู้ซื้อและผู้ขาย สอง ต้องมีการโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินที่จะซื้อขาย หลักกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้นจะโอนไปยังผู้ซื้อตั้งแต่เมื่อได้ตกลงทำสัญญาซื้อขายกัน สาม ต้องมีการตกลงว่าจะชำระราคาสิน ราคา เพียงแต่ตกลงกันว่าจะชำระก็ ราคากันก็เพียงพอ ไม่จำเป็นต้องชำระทันที แต่อาจจะชำระกันในภายหลังก็ได้หลังสัญญาเกิดขึ้นแล้ว สี่ บุคคลที่มีสิทธิ์ทำสัญญาทั้งผู้ซื้อและผู้ขายจะต้องเป็นบุคคลที่มี อายุบรรลุนิติภาวะ คืออายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ หรือบรรลุนิติภาวะโดยการสมรสถ้าชายหญิงมีอายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์แล้ว ต่อไปนะคะ ประเภทของทรัพย์สิน สังหาริมทรัพย์ คือทรัพย์สินที่ไม่ได้อยู่กับที่สามารถนำติดตัวไปไหนมาไหนก็ได้ เช่น เพชร พลอย รถยนต์ เฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า เสื้อผ้า สอง อสังหาริมทรัพย์ คือที่ดินหรือทรัพย์สินอื่นที่ติดอยู่กับที่ดิน มีลักษณะเป็นการถาวรหรือประกอบเป็นอันเดียวกับที่ดินนั้น เช่น อาคาร บ้านเรือน สาม สังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษ คือทรัพย์สินทรัพย์ที่กำที่กฎหมายได้กำหนดให้ เช่น เรือกำปั้นที่มีระวางตั้งแต่ หก ตันขึ้นไป แพที่อยู่อาศัย และสัตว์ สัตว์พาหนะ คือ ช้าง ม้า วัว ควาย กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ